เป็นคลิปตอนที่ 2สำหรับการ ซื้อสมัครสมาชิกชุมชน MGP นะคะ หลังจากที่เราเข้าสู่ระบบในคลิปที่ 1 แล้วนะคะ ก็ แตะ ตรงนี้นิดนึง เดี๋ยวเราจะดูว่ามีอะไรบ้างนะคะ ก็แตะกลับไปโดยแตะที่ ส่วนอื่นแล้วก็ แตะที่แอคเข้าอีกทีหนึ่งดูว่าเราเข้าระบบหรือยัง นะคะถ้าเราเข้าระบบแล้วเนี่ยจะมีชื่อ ผู้ใช้โชว์ข้างบนเห็นไหมคะ เป็นชื่อภาษาอังกฤษที่เราตั้งไว้นะคะ ทีนี้ เราก็ กลับไปแตะที่3ขีดเพื่อจะไปที่หน้าแรกใหม่ พอมาหน้าแรกเนี่ยเราก็จะสมัครสมาชิกชุมชน MGP แล้วก็แตะสมัครเลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็ buy now buy now เสร็จแล้วไม่มีจำนวนให้เลือกเพราะเราก็ซื้อครั้งเดียวเราก็ buy now อีกทีหนึ่ง เสร็จแล้วเราก็ แตะที่รถเข็นเพื่อนำไปชำระ นะคะแล้วก็ ถูก100 1 1 1 100แล้วก็แตะดำเนินการสั่งซื้อ ก็มีชื่อนามสกุลที่อยู่ รหัสไปรษณีย์เบอร์โทร อีเมลค่ะรหัสสมาชิกตอนนี้เรายังไม่มีเราก็ขีดไปแต่เวลาที่ซื้อแลกซื้อสินค้าจะต้องมีรหัส สมาชิกแล้วเท่านั้นจึงจะสั่งซื้อได้นะคะ ทีนี้ในช่องบริษัทถ้ามีเนี่ยข้างบนหลังใต้นามสกุลเนี่ยนะคะ จะต้องนำลิงก์ Telegram ที่เราสร้างเราไว้นะคะเอามาใส่พี่บิมก็คัดลอกไว้แล้วนี่ลิงก์ Telegram แล้วก็ใส่เข้าไปนะคะ เสร็จแล้ว ในช่อง บันทึกเพิ่มเติม เราก็จะใส่เลขกระเป๋าที่เราจะโอน สินทรัพย์ดิจิตอลชำระ ค่าสมัครนะคะแล้วก็ พิมพ์นิดนึงว่าเลขกระเป๋าที่โอนสินทรัพย์แล้วก็ นี่คือเลขกระเป๋าที่เราเตรียมไว้นะคะแล้วก็แตะเข้าไป แล้วเราก็ไปจัดบรรทัดก่อน นะคะ ให้มันอยู่อย่างนี้เสร็จแล้ว อันนี้ก็จะใส่ครั้งเดียวนะคะเพราะเดี๋ยวพอเราไปกรอกฟอร์ม สมาชิกเสร็จ ข้อมูลเลขกระเป๋านี้ก็จะไปอยู่ในระบบ เวลาเราจะทำกิจกรรมอะไรเราก็ ใช้กระเป๋านี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็เลื่อนมาข้างล่างนิดนึงเราก็แตะตรงช่องนี้ ข้อกำหนดและเงื่อนไขนี้แตะเข้าไปฉันได้อ่านและยอมรับเนี่ยนะคะเสร็จแล้วก็ แตะ accept payment นะคะ ปุ่มแดงๆใหญ่ๆสีส้มแดง เสร็จแล้วเขาก็จะพามาให้เราเลือกนะคะมีเลขคำสั่งซื้อ เขาก็จะพามาให้เราเลือกว่าเราจะชำระด้วยอะไรชำระด้วย USDT ก็ได้นะคะ Ethereum เราอันนี้พี่บิมเตรียม M Coin ไว้นะคะเราก็ชำระด้วย M Coin จะชำระด้วย M บาทก็ได้นะคะ อะไรก็ได้ให้มันมีมูลค่าพอสำหรับ 100 บาทนะคะ ไม่ใช่ 100 เหรียญหรือ 100 อะไรนะคะ เป็น 100 บาท เพราะทุกเหรียญจะมีมูลค่าในตัวอยู่แล้ว เราก็แตะเข้าไปที่เหรียญที่เราต้องการจะใช้ชำระ แล้วเราก็ connect กระเป๋า ซึ่ง เราก็อยู่ในกระเป๋าใบนั้นอยู่แล้ว เราก็ connect ชำระเงินตามรายการสั่งซื้อแล้วก็ connect กระเป๋าไป เพราะถ้าไม่เข้าจากกระเป๋าก็จะลำบากนิดนึง เสร็จแล้วเนี่ย อันนี้เป็นค่าธรรมเนียมในการชำระ นะคะเราก็แอปพุบ ระบบเขาจะรู้อยู่แล้วว่าเราจะชำระเท่าไหร่ ตอนนี้ค่าธรรมเนียมชำระค่าแก๊สอะถูกมาก BNB เขาลดให้ เขาไปเน้นเอาจำนวนมากกว่า เพราะเราใช้ระบบเขาเยอะ เนี่ยเสร็จแล้วค่ะ การชำระเสร็จสิ้นก็โอเค แล้วก็จะมี หน้าคำสั่งซื้อมาให้เรา เนี่ยเลขคำสั่งซื้อเท่าไหร่เราก็คัดลอกเก็บไว้แคปหน้าจอเก็บไว้หน่อยหนึ่ง เดี๋ยวต้องเอาไปใช้กรอกใน Google Form นะคะ เสร็จแล้วเราก็ไปดูที่อีเมลนิดนึง มี อีเมลไม่ได้อยู่ในเครื่องนี้ เดี๋ยวค่อยไปดูนะคะ ไปดูที่อีเมลว่ามีคำ ขอบคุณสำหรับคำสั่งซื้อไหมนะคะ ก็เป็นงานการจบ แล้วเดี๋ยวเราก็ไปกรอกฟอร์ม ว่าเราซื้ออะไร เลขที่คำสั่งซื้อเท่าไหร่กระเป๋าไหนไปกรอกฟอร์มส่งอีกทีหนึ่งนะคะ